บทอ่านที่หนึ่ง นักบุญเปาโลเขียนไปหาคริสตชนขอให้เขารู้จักพระเจ้าเพื่อจะดำรงชีวิตอย่างเหมาะสมและเป็นที่สบพระทัยพระองค์ในทุกสิ่ง. นักบุญหลุยส์ กษัตริย์แห่งฝรั่งเศส อบรมลูกๆสิบเอ็ดคนว่า จะพูด จะทำอะไร ให้มีความเกรงใจพระเจ้าเสมอ ความจริงความยำเกรงพระเจ้าเป็นบ่อเกิดของความฉลาด. ส่วนในพระวรสารในเรื่องการจับปลาได้อย่างอัศจรรย์ เราเห็นบทโดดเด่นของเปโตร การจับปลาได้มากอย่างอัศจรรย์ของเปโตร ก็เป็นสัญลักษณ์ของกระแสเรียกของท่าน. ตั้งแต่เวลานั้นท่านได้รับเรียกให้เป็นชาวประมงจับมนุษย์ ท่านและเพื่อนๆละทิ้งทุกสิ่งและ ตามพระองค์ไป.